ชื่อเรื่อง รักใต้แสงอาทิตย์ ในหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆริมทะเลอันดามันมีหญิงสาวชื่อมินตราที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสงบสุขเธอเป็นลูกสาวของชาวประมงที่มีทักษะในการทำอาหารทะเลอร่อยๆมินตรามีร้านอาหารเล็กๆริมชายหาดซึ่งเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่มาพักผ่อนในหมู่บ้าน วันหนึ่งอเล็กชายหนุ่มนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศมาพักผ่อนในหมู่บ้านนี้เขาเป็นนักเขียนที่กำลังมองหาแรงบันดาลใจใหม่ๆในการเขียนหนังสืออเล็กได้พบกับมินตราเมื่อเขาเข้ามาทานอาหารที่ร้านของเธอและเขารู้สึกประทับใจในรสชาติอาหารและความอบอุ่นของมินตราทันที มินตราและอเล็กเริ่มต้นความสัมพันธ์กันด้วยการพูดคุยเกี่ยวกับชีวิตและความฝันของพวกเขามินตราเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในหมู่บ้านชาวประมงและความรักที่เธอมีต่อทะเลในขณะที่อเล็กเล่าเรื่องการเดินทางและการค้นหาแรงบันดาลใจในการเขียนหนังสือ ทั้งคู่เริ่มใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นอเล็กได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารทะเลจากมินตราในขณะที่มินตราได้แรงบันดาลใจในการเขียนบทความเกี่ยวกับการทำอาหารและการใช้ชีวิตในหมู่บ้านชาวประมงความสัมพันธ์ของพวกเขาเติบโตขึ้นเป็นความรักที่ลึกซึ้ง เมื่อเวลาผ่านไปอเล็กต้องกลับไปยังบ้านเกิดของเขาเพื่อทำงานต่อแต่เขาสัญญาว่าจะกลับมาหามินตราอีกครั้งมินตรารู้สึกขัดแย้งในใจเพราะเธอไม่อยากให้ความรักที่เพิ่งเริ่มต้นนี้ต้องสิ้นสุดลง ในที่สุดอเล็กกลับมาหามินตราอีกครั้งพวกเขาตัดสินใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันอเล็กย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านชาวประมงและพวกเขาเปิดร้านอาหารใหม่ที่มีเมนูพิเศษที่มินตราและอเล็กร่วมกันคิดค้นความรักของพวกเขาเติบโตขึ้นในทุกๆวันท่ามกลางแสงอาทิตย์และเสียงคลื่นทะเลที่ล้อมรอบ